ทันจิโร่สู้เขา เนี่ยครับทุกคนเราโดนแล้ว ทุกคนเราโดนแล้ว ทุกคนเราโดนแล้ว เราสะบัดเมาส์ไม่ทันแล้วทุกคนอย่างสนุกสนานอย่างสนุกสนานอย่างสนุกสนาน
NEGIKILEN
สวัสดีครับผมเนกิคิเลนครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูร fan-made เวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือ PC นั่นเองครับหลังจากคลิปเมื่อวานนะครับที่เราลงไปนะครับก็คือเราจะทำการเอาชีวิตรอดนะครับด้วยการเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชัน PC โดยที่เราจะไม่กดเดินเลยนะครับกดได้เพียงปุ่มเดียวนั่นคือปุ่มฟันนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อวานผมลงคลิปไปก็คือเป็นเซนิสึนะครับเซนิสึก็อยู่รอดได้แค่ wave 3เท่านั้นเอง <laughs> ทุกคนตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะประมาณ wave 7 wave 8หรือ wave 6อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าแค่ wave 3ก็ไม่ไหวแล้วครับทุกคนเพราะแบบเฮ้ยมันน่ากลัวแล้วก็แบบอสูรมันโหดมากนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทันจิโร่กันบ้างครับว่าทันจิโร่เนี่ยจะรอดไปถึง wave ไหนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ช่องเนกิคิเลนมุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผมมาฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันเลยครับทันจิโร่นะฮะ ทันจิโร่ เหมือนกันครับผมรำคาญไอ้ผมลองอยู่กับไอ้ตรงกิ่งนี้แล้วกันคือมันเกะกะทุกคนเอาไปดีกว่า เพราะมันแบบมันมองไม่เห็นอะ เราก็จะมองยิ่งตอนกลางวันเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเห็นแล้วแบบตอนกลางคืนเนี่ย โอ้เดี๋ยวทุกคนดูดิว่าแบบ อสูรนะมันมาเยอะขนาดไหนมาครับ เวฟที่1มาแล้วครับ ทุกคน ช่วยผมดูอสูรด้วยนะ เงียบมากเลยทุกคน อสูรยังวิ่งมาไม่ถึงเลย มาแล้วครับทุกคน ผมเปิดก่อนเลยครับ เปิดก่อนเลยครับ โอ้ย3ดาบเท่านั้นเวฟ2ต่อเนื่องเลยไหม เวฟ2ต่อเนื่องเลยไหม มาครับเวฟ2ต่อเนื่องจริงด้วยครับทุกคน โอ้แล้วทุกคนดูบรรยากาศดิ บรรยากาศอย่างหลอนน่ะ มาครับ1ตัวมาแล้วครับ เรียบ ร้อยครับแตกไปเรียบร้อยครับ เวฟ2นี่เราจัดการไป เรียบร้อยก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นอีกนะเนี่ย นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถึงเวฟที่3นะครับเวฟที่เซนิสึไม่รอดนะครับ เราจะมารอดูกันว่าทันจิโร่จะรอดไหม นี่ครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ เอาละครับพระอาทิตย์ตกแล้วครับทุกคน เวฟนี้ครับทุกคนเรามาลุ้นกัน ว่าทันจิโร่จะรอดไหมนะครับ เซนิสึไม่รอดแล้วแต่เราก็ไม่แน่แต่ก็ต้องรอดูครับว่าทันจิโร่เนี่ยจะ มันต้องดูทิศทางของอสูรที่วิ่งมาครับทุกคน ถ้ามันวิ่งมันกันมาคนละทิศคนละทางนะตายยังไงก็ตายแต่ถ้ามันแบบมาจากทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ย ยังพอได้อยู่ครับทุกคน โอ้โหแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นอสูรเลยอะ มาครับหนึ่งตัวขนลุกเลยตกใจ <laughs> เราต้องรีบจัดการตัวแรกให้เสร็จก่อนครับ แต่ครับหนึ่งตัว ตัวที่สองมาแล้วครับ เราฟันรอเลยตัวที่สามยังไม่มานะ เพราะว่าถ้าเราเสียจังหวะโดนโจมตีไปครั้งหนึ่งนี่แบบจบเลยนะครับทุกคน แตกหนึ่งครับ แตกสองนะสิ เฮ้ยทุกคนหรือว่าทันจิโร่จะผ่านไปได้ทุกคนอุ้ยตกใจเฮ้ยมาอีกตัวแล้ว อุ้ยต้องสะบัดแล้วครับอย่างนี้ต้องสะบัดเมาส์แล้วครับทุกคน เฮ้ยทุกคนทันจิโร่รอดว่ะวู้ฮู้ รอด wave 3เว้ย ทันจิโร่รอด wave 3ครับทุกคน มาครับ wave 4แม่งมาต่อเนื่องอย่างเร็วเลยอะ ยิ่ง wave เยอะอสูรก็จะยิ่งเยอะนะครับ ไหนวะ เช้าก่อนครับ wave 4เรียบร้อยครับ GG ประกาศ GG เลยครับ พอพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้อสูรตายหมดนะฮะ มาครับแล้วก็พระอาทิตย์ทุยพระอาทิตย์ตกอย่างรวดเร็วนะครับ มาครับ เวฟที่4 เอ้าเวฟที่5ต้องมองรอบตัวอย่างรวดเร็วนะครับ มาครับ1ตัว ตัวอื่นยังมาอีก1ตัวครับตัวนี้ถึงก่อนเราต้องรีบจัดการตัวนี้ก่อนเลยครับไปครับทันจิโร่สู้เขา เนี่ยครับทุกคนเราโดนแล้วทุกคนเราโดนแล้ว ทุกคนเราโดนแล้วเราสะบัดเมาส์ไม่ทันแล้วทุกคน ทุกคน ได้แค่เวฟ5ทุกคน เนี่ยคือถ้าโดน พลาดโดนโจมตีครั้งเดียวนะมันจบเลยทุกคนเพราะว่าจังหวะเรามันจะเสียไปเลยนะครับเฮ้ยแต่มันมากทุกคนแล้วมันแบบจากปกติที่เราวิ่งเราเดินเราฆ่าอสูรชิวๆใช่ปะอันเนี้ยกลายเป็นว่ามันตื่นเต้นและเพิ่มความยากครับทุกคนเฮ้ยทุกคนต้องไปลองเล่นดูครับมันมากมันมากนะครับก็เป็นว่าทันจิโร่นะครับสามารถทำได้ดีกว่าเซนิสึอีกแล้ว เรามาอัปเดตกิจกรรมครบ 300,000 Subscribe ในช่อง NEGIKILEN นะครับก็คือการแจกดาบไม้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองก็อย่างที่บอกไปนะครับเราแจกดาบไม้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ย1รางวัลนะครับแต่ว่าถ้าสมาชิกในกลุ่มเกมมือถือดาบพิฆาตอสูรครบ 3,000 คนก็จะแจกเพิ่มอีกนะครับเป็นดาบยางของทันจิโร่อีก1รางวัลนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับกลุ่มเกมมือถือดาบพิฆาตอสูรเราก็เดินทางมาถึง 1.7 พันคนแล้วเย้ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้การตอบรับกิจกรรมนี้เยอะขนาดนี้นะครับโดยกลุ่มตอนนี้ขาดอีกแค่ 1.3 พันคนนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับชวนเพื่อนๆมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับจะได้ของรางวัลเพิ่มไปอีกนะครับเดี๋ยวจะมีของรางวัลเล็กๆที่พี่เนกิเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับก็จริงๆมันก็จะมากกว่า1รางวัลนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ดาบไม้ดาบยางนะครับก็จะมีเงื่อนไขอยู่ก็ทำให้ครบเงื่อนไขด้วยนะครับอ่ะนะครับตอนนี้เรามีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมกันแล้วทั้งหมด 1,190 กว่าคนแล้วโอ้โหเยอะมากๆนะครับทุกคนกิจกรรมยังไม่สิ้นสุดนะครับจะสิ้นสุดในวันที่ 16 มกราคมนะครับแล้วก็จะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 17 มกราคมทางช่อง YouTube เนกิคิเลนนั่นเองนะครับนี่นะครับโหรายชื่อเยอะมากครับทุกคนเป็นพันเลยนะครับพี่เนกิรวบรวมไว้หมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เนกิจะมาทำการสุ่มนะครับให้ทุกคนได้ดูเลยว่าหมายเลขอะไรนะครับที่จะได้ของรางวัลไปนะครับและพี่เนกิก็จะดูนะครับว่าทำถูกต้องตามกติกาที่พี่เนกิกำหนดไว้หรือเปล่านะครับถ้าทำถูกทุกข้อนะครับก็จะได้รับรางวัลไปเลยแต่ ถ้าทำผิดไปข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้นั่นเองนะครับ กิจกรรมยังไม่หมดนะครับ เหลืออีก 4 วันนะครับ ไปชวนเพื่อนๆนะครับ หรือใครที่ทำผิดนะครับ ก็สามารถทำใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ พี่ NEGI ไม่ได้กำหนดให้ทุกคนทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับทำให้ถูกต้องนะครับ ใครที่ทำผิดนะครับ ก็รีบมาทำให้ถูกต้องด้วยนะครับอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับ มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมสัญญาด้วยใจนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปให้ถึง 1 ล้าน Subscribe นี่ประกาศก้าวไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับในครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆ สนุกๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ต้องรอติดตามชมกันให้ดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย